คาดว่านะตอนบ่ายคนจะเยอะ เพราะโปรแกรมเดิมนี่คือหลวงพ่อเยื้อนมา แล้วส่วนมากก็มาถามกันขอมาตอนบ่ายทีเดียวเลยได้ไหมตอนช่วงหลวงพ่อบรรยาย เพราะว่าที่กำหนดการเดิมก็คือช่วงเช้าก็ นะ มา เดินจงกรมนั่งสมาธิกันอะไรเงี้ยนะ ช่วงบ่ายหลวงพ่อเยื้อนท่านจะขึ้นมาแสดงธรรมให้ฟัง นะส่วนมากก็จะมาช่วงบ่าย นะ ส่วนก็งานนี้ต้องเรียกว่า เราจัด รองรับหลวงพ่อเยื้อนโดยตรงนะ เพราะปกติจะไม่จัดตรงกับวันที่ไม่ใช่วันหยุดแบบนี้ ส่วนมากก็จะจัดตรงวันหยุดยาวหรือ เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย นะส่วนมากจะจัดแบบนั้น มันพอไม่ตรงกับวัน หยุดอย่างเงี้ยนะ อาตมาก็ลุ้นจะมีใครมา เนี่ย นะ ทีนี้ใครที่จะมาก็แน่นอนก็จะได้วัยระดับเนี่ยโดยส่วนมากคือระดับเกษียณอายุแล้ว นะว่างงานไม่ได้ทำงาน หรือใครที่มีศรัทธามากหน่อยอาจจะลางานมานะ อะไรเงี้ย วัน โชคดีว่าคุณแมวรับปากจะมาทำหน้าที่แทนหลวงพ่อ นะ ไม่งั้นก็ ก่อนหน้านี้คือก็ยังป่วนอยู่จะเอาใครมาวะเนี่ย จะเอาใครมาแทนได้ นะ ก็ จิตอาสาก็ส่งภาพพระรูปนู้นรูปนี้มาให้ดู ซึ่งเราไม่รู้จักสักองค์อะ บางองค์นั่งหลับตาเทศอย่างเดียว ไม่ <laughs> สนใจโลกเลยคนฟังจะฟังรู้ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาดีกว่า ก็ คุณแมวเหอะเพราะยังไงคุณแมวก็ต่อให้ไม่รู้ในทางธรรมก็รู้ในทางโลก นะอย่างน้อยก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางอยู่แล้ว นะน่า จะแทนหลวงพ่อเยือนได้เหมือนกันเถอะ นะเพราะว่า นะหลวงพ่อเยือนนี่ท่านลูกศิษย์ลูกหาเยอะเนาะ นะชื่อเสียง เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วเป็นที่รู้จักกว้างขวางนะลูกศิษย์แถวนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะที่เคยไปปฏิบัติธรรมกับท่าน คือจะเอาใครมาแทนท่านก็คงไม่ได้อยู่แล้วแหละเรื่องนะเอาแค่ ว่าไหนๆก็ อุตส่าห์ หลายโยมหลายคนอุตส่าห์ลางานไว้แล้วอ่ะจะมาฟังธรรมกันเนี่ยนะ ก็จะได้ไม่เป็นโมฆะไปซะเปล่าๆอะไรเงี้ยนะอุตส่าห์ตั้งใจกันมา ช่วงเช้าอาจจะไม่เยอะคาดหวังว่าช่วงบ่ายจะมาเยอะ อันนี้ความคาดหวังอาตมานะ มีโยมท่านไหนที่ไม่เคยมาเลยมีไหมเนี่ย 2-3 ท่านโอ้ดีจัง4 ท่าน 5 ท่านนั่นเนี่ยหลายคนอยู่เหมือนกัน นะ นั้นช่วงเช้าก็จะเป็นการ ฟังธรรมกัน นะส่วนภาคบ่ายก็ ลงมือฝึกนะคุณแมวบอกว่าเดี๋ยวใช้วิชาหลวงพ่อเยื้อนนั่นแหละ นะกรรมฐานน้ำเย็นนั่นแหละเอามาลองฝึกกันดูว่า ท่านทำยังไงเนาะ นะเดี๋ยวเราก็จะได้ เรียนรู้กัน ลองเปลี่ยนความคุ้นชินเดิมๆมั่งโยมนะ เราอาจจะเคยภาวนาแบบอื่นมาก่อน นะ ลองเปลี่ยนรูปแบบดูมั่งก็ดีแต่ว่าอาจจะได้เทคนิคอะไรใหม่ๆ หรือบางทีอยู่ที่เดิมแล้วก็ติดขัดอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนมาไหน แช่อยู่ที่เดิมมานานอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเปลี่ยนรูปแบบมั่งอาตมาว่า มันอาจจะช่วยอะไรเราได้เพราะว่าวิธีการปฏิบัติเนี่ย มีเป็นร้อยๆวิธีนะ ในเมืองไทยนี่มีเป็นร้อยนะ ถ้าพูดถึงทั่วโลกนี้ไม่รู้มีกี่พันวิธี การภาวนาเนี่ยนะ มีเยอะแยะมากมายนะแต่จะวิธีไหนก็ช่างเถอะอย่าให้มันพ้น หรืออย่าให้มันหลุดไปจาก กายเวทนาจิตธรรมอ่ะ นะอย่าให้หลุดไปจากกายใจงั้นเถอะนะฮะตามแบบที่พระเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้ เพราะว่าส่วนมากโยมชอบไปแบ่งสายกัน สายพุทโธสายพองหนอยุบหนออะไรเงี้ยนะ สายหลวงพ่อนู้นหลวงปู่นี่อะไรสายวัดป่า อะไรเงี้ยชอบไปแบ่งสายกันแต่ที่จริงแล้วนี่ นะพระเจ้าถ้าจะพูดว่าคนที่แบ่งสายคนแรกจริงคือพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะ ไอ้ที่แบ่งไม่ได้แบ่งว่าจะต้องปฏิบัติเฉพาะสายนี้หรือแบบนี้รูปแบบปฏิบัติแบบนี้เท่านั้นนะ แต่ให้รู้จักพลิกแพลง ว่าถ้าดูกายไม่ได้ ดูจิตได้ไหมถ้าดูจิตไม่ได้ดูเวทนาได้ไหมดูธรรมได้ไหมอะไรเงี้ย นะให้รู้จักพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ด้วยตัวของเราเองนะเพราะว่าเราไม่ได้ มีเวลามานั่งหลับตาดูลมหายใจอยู่อย่างเดียวใช่ไหมล่ะ นะเพราะมันมีวิธีการปฏิบัติอะไรเยอะแยะมากมายในโลกนี้ซึ่งเราสามารถที่จะไปปรับ และประยุกต์ใช้โดยเฉพาะเอาไว้ ใช้เฉพาะตน นะเฉพาะตน และโดยเฉพาะครูบาอาจารย์เอง นะก็มักจะสอนในรูปแบบที่ตนเองถนัดอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ท่านปฏิบัติมาแบบไหนบรรลุธรรมมาแบบไหนรู้ธรรมเห็นธรรม แจ้งอรรถแจ้งธรรมอะไรมาแบบไหนท่านก็จะวิธีการแบบนั้นมาสอนลูกศิษย์ในเบื้องต้นนะ ยกเว้นว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านเชี่ยวชาญชำนาญจริงๆนะท่านก็จะปรับแก้ไปตามสภาวะของลูกศิษย์ โดยการเรียนรู้ร่วมกันนั่นแหละนะ เพราะว่าไม่มีพระรูปไหนที่จะ เป็นสัพพัญญูเหมือนพระพุทธเจ้าพูดง่ายๆไม่ได้รู้ทุกเรื่อง นะเพราะฉะนั้นเวลาสอนลูกศิษย์ท่านก็จะเอาลูกศิษย์นั่นแหละมาเป็นครูของท่านอีกทีหนึ่งว่า พอแนะวิธีนี้วิธีการนี้ไปเนี่ยมันแก้ไขสภาวะนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย ท่านก็ใช้วิธีการทดสอบทดลองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามีลูกศิษย์เป็นร้อยคนเป็นพันคนเนี่ยท่านก็ปรับ ให้ลูกศิษย์ปรับแก้ให้ลูกศิษย์ไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้องค์ความรู้ ใหม่ว่าเอาถ้าเจอคนที่มี ทิฏฐิแบบเนี้ย ที่มีอัธยาศัยแบบนี้ที่มีนิสัยใจคอแบบเนี้ย นะจะต้องปรับแก้ยังไงให้ลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้เป็นต้นนะท่านก็ใช้วิธีการนั้น นะอันนี้ที่พูดนี่คือจากประสบการณ์ของตรงอาตมาเองนะอาตมาก็ใช้วิธีการนี้ เพราะบางอย่างเราไม่เคยเจอหรอกสภาวะบางคนพิสดารพันลึกเนี้ย นะเราปฏิบัติมาไม่เคยเจอแบบเนี้ยเอ๊ะเราจะช่วยเขายังไง ก็ทดลองลองปรับแบบนี้ดูซิ ลองปรับแบบนี้ดูซิอ่ะ พอปรับไปปรับไปเอ๊ะอย่างนี้ใช้ได้แฮะ พอใช้ได้แล้วมันจะจำได้เอง ว่าถ้าไปเจอคนอื่นที่มีลักษณะแบบเนี้ยมีสภาวะแบบเนี้ยจะแก้ยังไง นะนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ ทดลองกันดูบางทีมาฟังกับฆราวาสด้วยกันเนี่ย นะคุณแมวก็ยัง เล่นคอนเสิร์ตอยู่ นะ ยังทำงานเพลงอยู่ยังร้องเพลงอยู่ยังอยู่ในอยู่มีครอบครัวอยู่เงี้ยปฏิบัติได้ยังไง นะ ที่หลายคนพยายามที่จะวิ่งหนีนะ ครอบครัวก็มีอยู่แต่มีความรู้สึกว่าแหมมีครอบครัวแล้วมันเป็นอุปสรรคต่อการภาวนาเหลือเกินอยากจะไปอยู่คนเดียว อยากจะไปบวชนู่นนี่นั่นเมื่อวานก่อนมีโยมมาปรึกษาอาตมาเรื่องนี้ นะ จะทิ้งเข้าไปก็ยังไงอยู่แต่ผมก็จัดแจงให้หมดแล้วนะทรัพย์สมบัติอะไรก็อันนี้ไว้ให้ภรรยาใช้อันนี้ไว้ให้ลูกใช้อะไร นะคือเตรียมไว้หมดแล้วอยากจะออกอยากจะไปบวชอย่างเงี้ยนะ ซึ่งบางทีอาตมาก็มองว่าบางทีเราไปติดรูปแบบกันมากเกินไป แล้วอาตมาก็มองอีกมุมหนึ่งว่าบางทีเป็นพระยากกว่าเป็นโยมนะ อาจจะเอื้อต่อการภาวนาก็จริงนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ง่ายนะอาตมาว่านะ เมื่อก่อนนี้พระเนี่ยอยากจะไปอยู่ที่วิเวกก็ไปเลยไปธุดงค์ป่าโน้นป่านี้เดี๋ยวนี้เข้าป่าได้ที่ไหน <laughs> ป่าไม้ไม่ให้เข้าผิดกฎหมายอีก นะฮะธุดงค์ที่ไหนล่ะธุดงค์อยู่ข้างถนนเห็นเดินเกลื่อนกลาดได้หมดพอออกพรรษามาแล้วเนี่ย แต่บางทีชีวิตพระก็ไม่ใช่ว่าจะเอื้อนะในยุคสมัยนี้นะไม่เหมือนเมื่อก่อน นะ ความเคารพนับถือก็น้อยลงนะไม่เหมือนเมื่อก่อน นะเมื่อก่อนนี่ก็ นะ ญาติโยมให้ความเคารพนับถือเดี๋ยวนี้ไปโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่แลเลยนะ แล้วยิ่ง คนที่ประกาศตนเองว่าไม่ได้นับถือศาสนาอะไรมีมากขึ้นมากขึ้นในยุคนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจพระสักเท่าไหร่หรอก นะบางที นะ จะดำรงชีวิตอยู่แบบพระ แบบโบราณแท้ๆเลยนี่ก็อยู่ยากนะยุคนี้นะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ บางทีถ้าเป็นฆราวาสแล้วก็มี ต้นทุนของชีวิตอยู่พอสมควรมีเงินทองอะไรที่พอจะดูแลตัวเองได้โดยไม่เดือดร้อนบางทีเป็นฆราวาสง่ายกว่าเยอะ นะอย่างน้อยก็ไม่มากังวลเรื่องของพระวินัยอาตมาว่านะ นะโอ้พระต้อง227ข้อฆราวาส5ข้อก็ปฏิบัติธรรมได้แล้ว8ข้อก็ปฏิบัติธรรมได้แล้วเนี่ยบางทีมันง่ายกว่าเยอะ นะโดยที่ก็ยังอยู่กับครอบครัวนั่นแหละ นะแต่ว่า มันหาอารมณ์กระทบได้ง่ายกว่าอาตมาว่านะ ชีวิตฆราวาสเนี่ยนะเพราะอะไร นะเดี๋ยวก็มีคนนั้นบ่นคนนี้ด่าเมียบ่นสามีด่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบเข้ามาลูกดื้ออะไรเงี้ยลูกเกเรอะไรพวกเนี้ย พอมันกระทบเข้ามาทุกวันเนี่ยเราจะวางใจกับมันยังไงนะบางทีไอ้การที่อยู่กับ อะไรแบบนี้ได้อาตมาว่า กลายเป็นเรื่องง่ายกว่าเป็นพระไม่ง่ายนะ พระอยู่เงียบๆดีกว่าปฏิบัติวิเวกดี นะแต่ไม่เคยเจออารมณ์กระทบเลยได้แต่นั่งอยู่กับความคิดของตัวเองวันๆนึงอยู่แค่นั้นบางทีเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยเงี้ยนะ อย่างวัดวังหินยังมีสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนะที่อื่นนี่บางทีกุฏิห่างกันเป็นกิโลนะพื้นที่ เขาเป็นลูกๆอย่างเงี้ยนะฮะ มาเจอกันทีตอนฉันเช้าแค่นั้นเอง สวดมนต์ทำวัดกันก็ไม่ทำ ต่างคนต่างปฏิบัติเงียบๆอย่างเงี้ย นะไปเห็นสาวเข้าวัดทีนึงกิเลสระเบิดเลย <laughs> นะราคะฟูขึ้นมาทันทีเพราะนานๆเห็นทีนึง ยิ่งถ้าเป็นพระหนุ่มๆแล้วเนี่ยเห็นหมาตัวเมียวิ่งผ่านยังสวยเลย <laughs> นะอย่าว่าแต่คนใช่ไหม นะแต่มันไม่เหมือน ยังอยู่อย่างเงี้ยอย่างวัดวังหินยังโอเคนะมามองงั้นนะ คือถ้ารู้จักวางใจตัวเองถูกนะเพราะว่าญาติโยมเข้าออกอยู่ตลอดทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นอะไรเงี้ย ก็จะเข้าออกอยู่ตลอดมีกิจกรรมอะไรที่ทำอยู่บ่อยๆ นะถ้าวางใจถูกก็โอเคก็เดินต่อได้ถ้าวางใจผิดก็ซวยเหมือนกัน นะแต่นี้ ชีวิตฆราวาสเองเนี่ยบางทีก็ อาตมาว่ามัน มีบทเรียน ให้ต้องแก้อยู่ตลอด นะ เดี๋ยวก็มีปัญหาโน่นมีอุปสรรคนี่โผล่เข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย มันมีเรื่องที่จะต้องให้เราแก้ไขอยู่ตลอด นะไอ้แก้ไขทั้งโลกก็แก้ไปไอ้แก้ไขใจตัวเองเนี่ยก็ต้องรู้วิธีแก้ นะ ก็หาวิธีแก้กันไปอะไรเงี้ยนะ ซึ่งถ้าใครสามารถ ดำรงชีวิตเป็นฆราวาสแล้วก็สามารถจัดการกับใจตัวเองได้อาตมาว่าอันนี้เก่งกว่า พระเยอะ นะแล้วอย่าลืมว่าไอ้นี่แค่ยูนิฟอร์ม นะจีวรเนี่ยแค่ยูนิฟอร์มนะ บางทีห่มจีวรอยู่จิตใจก็ไม่ได้เป็นพระสักเท่าไหร่หรอกนะ จิตใจเป็นฆราวาสซะมากกว่าอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นโยมอย่าไปกังวลว่าเอ๊ะจะต้องมาอยู่วัดต้องมาปฏิบัติหรือเปล่าถึงจะ ปฏิบัติได้ดีไม่เกี่ยวมันเกี่ยวอย่างเดียวคือ เรามีความเพียรไหม ความเพียรที่จะฝึกฝนตัวเองนะมีไหมนะถ้ามีความเพียรอยู่ต่อให้ทำมาหากินอยู่เลี้ยงดู ดูแลครอบครัวอยู่มันฝึกได้ทั้งนั้นเลยนะ นี่อยู่ที่ตัวเรา นะอันนี้จากการทดลองกับโยมมาหลายปีต่อหลายปีเนี่ยนะ หลายคนภาวนาได้ดีกว่าพระอีกภาวนาเก่งกว่าพระอีกทั้งที่เป็นฆราวาสนี่แหละ นะ นะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ฝากเอาไว้เนาะเอาละละได้เวลาแล้วละนะ เดี๋ยวเราสมาทาน พิธีกรรมนิดนึงเนาะกับพระรับศีลกันสักหน่อย พอเป็นพิธีนะฮะ
ศีลห้า
ศีลห้าพอแล้ว
แล้วกรรมฐานต่อเลย หรือไม่ต้อง
ก็ได้
ได้โอเค ขอเชิญทุกท่านเปิดหนังสือนะคะหน้า211ค่ะ
ใครนั่งกับพื้นได้ก็มานั่งข้างหน้าไปเลยที่อย่างนั้น ข้างหน้ายังว่างๆอยู่นะ
มีหนังสือไหมคะ
มาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงรอความพร้อม ถ้านั่งพื้นไว้ไหวก็มานะเปิดหน้า211เอาไงดี ไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้นะ แต่นั่งเก้าอี้นี่พาให้หลับง่ายนะ ใครจะนั่งแล้วก็ง่วงไปยกไอ้หัวโล้นๆนั้น มานั่ง มันจะได้ไม่ง่วง คนไม่มีที่ให้พิง นะ
ข้างหลังมีหนังสือเอาไปนี่ไปก่อนก็ได้
พร้อมแล้วเนาะ
211นะคะคำบูชาพระรัตนตรัยกล่าวพร้อมกันนะคะ อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันเลยนะคะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ หน้าถัดไปค่ะ พร้อมกันนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง และไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการลักของผู้อื่น และไม่ใช้ให้ผู้อื่นลัก กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการเสพของมึนเมา อันเป็นที่ต้องของความประมาท
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ต่อไปหน้า219นะคะ คำสมาทานพระกรรมฐาน 219 ในกรอบสีดำนะคะตัวหนังสือหนาทึบแล้วก็แปลด้วยนะคะพร้อมกันค่ะ อิมาหังภควา อัตตภาวังตุมหากังปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อิมาหังอาจริยะ อัตตภาวัง ตุมหากังปริจจชามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายตัวต่อพระอาจารย์เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสเมภันเต สัจฉิกรณัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้เจริญ ขอท่านโปรดให้กรรมฐานแก่ข้าพเจ้า เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานต่อไป อิมายะธัมมานุธัมมปฏิปัตติยา รัตนัตตยังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ ด้วยสัจจะวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้า แจ้งในอริยสัจ ได้สัมผัสวิปัสสนาญาณ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในฉับพลันทันทีด้วยเทอญ กราบพร้อมกัน3 ครั้งค่ะกราบ กราบ กราบ
ทีนี้หนังสือจะเป็นภาระแล้วทีนี้ <laughs> โดยเฉพาะโยมที่นั่งเก้าอี้อยู่นะช่วยเก็บหน่อยนัดช่วยเก็บหน่อย นะเดี๋ยวจะต้องนั่งยิงถือหนังสืออย่างนั้น <laughs> บนเบาะไม่เป็นไรเบาะไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ถือ อยู่กับที่ <laughs> เกิดอยากเก็บขึ้นมาเอา <laughs> ลอง อันนี้แค่พิธีกรรมนะ พิธีกรรมกับพฤติกรรมในคนละเรื่องนะ <laughs> นะ บางคนหนักไปทางพิธีกรรมแต่ว่าพฤติกรรมไม่เปลี่ยนนะนี่ก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น นะพิธีกรรมก็คือพิธีกรรมนะอย่างเช่นมารับศีลเนี่ยก็อย่าใช่อย่าสักแต่ว่ารับไป ทำด้วยไปฝึกด้วยอย่างนั้นเถอะเพราะว่า ในการที่เราจะ จัดการแก้ไข พฤติกรรมอะไรของตัวเองได้เนี่ยมันต้องลงมือทำไม่ใช่แค่มานั่งรับศีล คือเอาศีลนั่นแหละไปฝึก นะ เอาศีลนั่นแหละไปฝึก นะไม่เคยทำก็ลองทำไม่เคยฝึกก็ลองฝึกดูแค่นั้นนะ แล้วก็ นะ ไอ้ประเภทอยู่ๆจะมาภาวนาเพื่อให้พ้นทุกข์เลยโดยที่ไม่ เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีลนี่ก็ไปไม่รอดเหมือนกันต้องไปด้วยกันทั้งนั้น นะอันนี้ก็ฝากไว้นะ อาตมาจะไม่พูดมากแล้วเนาะจะได้ส่ง ต่อให้กับคุณแมวจิรศักดิ์นะ จะได้ให้ ประสบการณ์ของการภาวนานะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะ กับทุกท่านนะจะได้ ทดลองนำไปใช้ดูสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกนะฮะขอเชิญคุณแมว